เดี๋ยวมาดูปลารวมกันนะครับ มาดูปลารวมกันนะครับ นี่นะครับ ดูไซส์ปลานะครับ นี่ของนัตเตอร์นี่ของน้ำเบลนะครับ ของผมได้8หลุดขาดไม่นับนะครับคืออุปสรรคมีเยอะ ถ้านับหลุดขาดนี่ผมว่า น่าจะร่วมๆ50 แต้มนะครับหลุดเยอะกว่าได้อีกนะครับ ไซส์ก็ที่สวยนะครับดูเอามาดูปลารวมกันครับ วันนี้ครับ ผมครับ ยกแค่ไม่ไหวครับเรือไปก็เยอะเกินครับเอาไว้มาตกรอบหน้านะครับ นี่ของน้ำเบลนะครับมือกล้องครับ หลุดขาดเยอะครับวันนี้ นี่ครับดูเอาครับ ว่าสุดจัดวัดกันกินจัดวัดกันนะครับผมเดี๋ยวดูปลารวมกันนะครับ ใช้สวยนะครับรถถังดอกก็ควร ดอกหวาน ไซส์กำลังตึงเลยครับ เรียกว่ารถถังก็ว่าได้ครับให้คนละ2 แต้มนะครับวันนี้ ถ้าไม่หลุดไม่ขาดวันนี้ผมว่าน่าจะได้หาอีกนะครับ วัดเหยื่อ รำบ่มสูตรมะขวิดที่ทำลงคลิปไปก่อนหน้านะครับทำแล้วก็มาตกนี่เลยนะครับคือเหยื่อชุดเดียวกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ากี่แต้มนะครับนับไม่ไหวแล้วก็หลุดไปเยอะนะครับ สุดจัดนะครับสองกระชังเลยนะครับวันนี้ ผมกับน้องเต้ยนะครับ ดูครับ สุดจัด สุดจัดครับท่านผู้ชม ดูไซส์ดูเอานะครับ
น่าจะ7ได้7 8 เลยเนี่ย
ถ้าอยากโดนของใหญ่อย่างนี้ กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลา ทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับ ครับวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปตกปลานะครับวันนี้อยู่บ้านพอดีเหยื่อหมดนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ เป็นเหยื่อที่สูตรผมใช้อยู่ประจำนั่นแหละครับพอดีมันหมดนะครับก็ถือโอกาสเลยมาทำคลิปมาฝาก ท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามาใหม่นะครับส่วนเพื่อนๆที่ ท่านผู้ชมที่เคยเข้ามารับชมแล้วก็น่าจะรู้กันดีนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมใช้อยู่เป็นประจำยี่สกชอบมากนะครับสูตรนี้ แล้วก็พวกปลาตระกูลกินพืชนะครับกินแทบทุกชนิดนะครับทุกชนิดเลยปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สกนวลจันทร์ นะครับปลาสวายก็กินนะครับ ผมไปโดนอยู่ บ่อ200ไร่ลุงพลที่นครปฐม ก็เหยื่อสูตรนี้นะครับ กินค่อนข้างหลากหลายค่อนข้างครอบคลุมนะครับเป็นสูตรรำบ่มมะขวิดนะครับที่ผม คิดแล้วก็ ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆจนผมคิดว่ามันลงตัวนะครับก็ใช้อยู่ พักหนึ่งนานเลยแหละไม่ใช่ว่าพักหนึ่งก็ใช้มาตลอดตั้งแต่ทำคลิปมาก็ใช้สูตรนี้มาเป็นโดยตลอดนะครับ ก็ถือโอกาสมาทำคลิปแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับช่องนี้มีแต่การแบ่งปันนะครับมีแต่การแบ่งปันจริงๆไม่เคยกักนะครับทั้งสูตรเหยื่อสูตรหัวเชื้อ แล้วก็หมายตกปลานะครับ ถ้าไปตกปลาถ้าเป็นหมายธรรมชาติผมก็จะปักหมุดให้ทุกที่นะครับ ไม่มีการกักไม่มีการห่วงครับถึงแม้มันจะกินดีก็ช่าง ผมก็จะปักหมุดให้ อาทิตย์ใหม่ผมก็จะไปที่ใหม่ให้เพื่อนๆท่านผู้ชม มาตกกันนะครับจะได้มีหมายจะได้อัปเดตหมาย จะได้มีหมายตกกันเยอะๆนะครับผมก็จะแสวงหาหมายใหม่ๆไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้า ไม่ได้ไปหมายใหม่ก็จะไปอัปเดตให้ถ้าเป็นหมายเก่านะครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงปลาเข้าไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่ารับชมอยู่จังหวัดไหน อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่ามีหมายตกปลาดีๆก็แนะนำกันได้นะครับหรือว่ามีเทคนิคดีๆก็แบ่งปันกันนะครับ ไม่มีปิดกั้นนะครับช่องนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่เราจะมาทำวันนี้กันเลยนะครับเป็นรำบ่มสูตรมะขวิดนะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ อันดับแรกเลยก็ต้องเป็นรำนะครับ ดูอัตราส่วนไปด้วยนะครับตัวนี้เป็นรำอ่อนนะครับรำละเอียดรำผมใช้อยู่2กิโลนะครับสูตรนี้สูตรมินิเอาไว้สำหรับตกสัก บ่อเหมาเนี่ยวันหนึ่งสบายๆสูตรนี้จะทำได้5โลนะครับ สูตรนี้จะทำได้5โลลงทุนแค่160 บาท ถ้าไปซื้อรำบ่มสูตรสำเร็จเนี่ยอย่างต่ำตอนนี้ตามท้องตลาดโลนึงก็50 บาทนะครับ50 บาทอย่างต่ำนะครับบางเจ้าก็60นะครับ5กิโลก็คูณไปนะครับชุดนี้ลงทุน160 บาทนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะถ้าอยู่ทางบ้านถ้าซื้อรำได้ถูกกว่านี้ ก็ ต้นทุนก็จะลดลงอีกนะครับตัวนี้ผมซื้อรำได้2กิโล45 บาทนะครับบางบ้านตามบ้านนอกนะครับก็โลละ10กว่าบาทนะครับโลละ10 บาทก็มีตามโรงสีตามบ้านเรานะครับตามต่างจังหวัดนะครับ แต่คือตัวนี้2กิโล45นี่ คือสูตรนี้160 บาทนี่คือได้ชุดนี้5กิโลนะครับวีครับเดี๋ยวคุยมานานแล้วรำนะครับ2กิโลนะครับ2กิโล แล้วก็ วันนี้ผมใช้เป็น butter นะครับเป็น butter ส่วนปกติผมจะใช้เป็นยำโล butter 2ถุงนะครับ รำโลหนึ่งใส่ butter ถุงหนึ่งนะครับ butter ตัวนี้ที่เขาทำขายมัน น่าจะอยู่7ขีดนะครับ7ขีด7ขีดนะครับ ลองนึกภาพตามตัวนี้45ตัวนี้ถุงละ20ก็เป็น85แล้วนะครับ85นะครับ นี่ butter ถ้าไม่มี butter ก็ใส่ยำโลนะครับแต่ก่อนผมก็ใส่ยำโลมันพอดียำโลหมดผมก็ เอา butter มาแทนมันจะแตกต่างกันที่ butter มันจะไม่มีครีมยำโลมันจะมีครีมแค่นั้นเองครับตัวแป้งตัวอะไรเหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วต่อมานะครับเป็นขนมปัง ปั่นนะครับขนมปังปั่นละเอียดนะครับแต่ผมจะมาปั่นอีกนะครับปั่นอีกเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้อะไรปั่นตัวนี้ขนมปังผมใช้อยู่1กิโลนะครับ1กิโล25 บาทนะครับ เป็น85 25เป็น100เป็น110 บาทแล้วนะครับนี่ตัวนี้25นะครับที่ผมซื้อ นะครับ แล้วก็125ตัวนี้ก็ เป็นกะทินะครับเป็นกะทิผงที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ยครับ เป็นผงนะครับนี่แบบนี้ นี่ครับ หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาบางร้านก็มีขายนะผมก็ซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาหรือว่า ตามแมคโครนะครับแมคโครบิ๊กซีโลตัสน่าจะมี นะครับ กะทิผงนะครับส่วนต่อมาตัวนี้25 บาทก็ เท่าไหร่แล้ว85 85ตัวนี้อีก25 25เป็น100เป็น110 บาท110 บาทตัวนี้บวกอย่างนี้25เป็น135นะครับ135ส่วนต่อมานะครับเป็นกากมะพร้าวอบแห้ง กากมะพร้าวอบแห้งนะครับ กากมะพร้าวอบแห้งตัวนี้25 บาท นะครับ25 บาทก็เป็น160พอดีแล้วก็ส่วนต่อมาเป็น ตัวนี้นะครับ เป็นชิปมะขวิดนะครับชิปมะขวิด ที่ผมทำขึ้นเองเดี๋ยว ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็เข้าไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับวิธีทำชิปตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากทำเอง ก็หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาได้เลยนะครับชิปมะขวิดนะครับชิปมะขวิดใส่ประมาณเท่านี้นะครับปั้นหนึ่งกำปั้นอย่างนี้ประมาณ3ขีดนะครับมันก็จะมาบวกกับตัวนี้ เป็น1กิโลนะครับแล้วก็ อีก3ขีดมันหายไปไหนก็ ตัวนี้เป็นอาหารหมู อ่อนอาหารหมูนมนะครับ มันจะเกิน60ไปนิดนึง ก็บวกตัวนี้มาแต่ตัวนี้ผมซื้อมานานแล้ว มันใช้ได้หลายครั้งนะครับก็ใส่อาหารหมูนมไปอีก3ขีดนะครับส่วนผสมทุกอย่างมันก็จะได้5กิโลลงตัวนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแค่7ขีดไม่ถึงกิโลนะครับ มาบวกตัวนี้อีก3ขีดมาบวก กับ ชิปมะเขืออีก3ขีดนะครับก็จะเป็น5โลพอดีเป๊ะเลยนะครับสูตรนี้ ก็ประมาณ ถ้าไม่ตีกับถ้าซื้อตัวนี้มา ไว้อยู่แล้วมันก็ จะเป็น160นะครับตัวนี้โลละ25โล25ถ้าบวก160ไปก็เป็น180 185นะครับ185 บาทประมาณนี้ ก็คือ ซื้อมาโลนึงเราใช้ได้หลายครั้งนะครับเพราะเราแบ่งใช้ประมาณ3ขีดต่อครั้งนะครับถ้าส่วนผสมประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการผสมกันเลยครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับโอเคครับครับผมอันดับแรกนะครับเราจะมาปั่นขนมปังก่อนนะครับ ปั่นทีละครึ่งกิโลนะครับผมก็จะเป็นถังแบบนี้ขนาด5ลิตรนะครับที่ผมใช้ปั่นนะครับ แล้วปั่นอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ปั่นเนี่ยมันเขาปั่นมาไม่ละเอียดเหยื่อเรามันจะเป็นไตนะครับถ้าเราปั่นมันจะฟุ้งดีนะครับปลาจะเข้าเหยื่อเราดีแล้วก็ผมจะเอา ชิปเนี่ยใส่เข้าไปด้วยปั่นผสมเข้าไปเลยให้มันเข้ากันไปพร้อมกันเลยนะครับเวลาเราไปผสมมันจะได้ เข้ากันง่ายขึ้นนะครับ ก็เครื่องแบบนี้ครับราคา200-300ก็นะครับ300กว่าบาท บางทีก็มี flash sale บางทีก็ลดเหลือ200กว่าบาทก็ลองเข้าไปหามาใช้กันนะครับเป็นแบบนี้ขนาด5ลิตรนะครับก็ปั่นกันเลยครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เราก็ปั่นใส่ชิปไปเลยเวลาไปผสมก็จะเข้ากันง่ายเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนปั่นยำโลเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมันจะได้ไม่นานท่านผู้ชมเราปั่นเสร็จเราก็มาเทใส่กระมังไว้แบบนี้ครับตัวนี้เป็นขนมปังนะครับเดี๋ยวเราจะมา ปั่นตัวนี้ butter นะครับ ปั่น butter กัน butter นี่ใส่ถุงหนึ่งได้เลยนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่เลือกยี่ห้อนะครับขอเป็น butter หรือว่าเยมโลนะครับได้เหมือนกัน นี่นะครับ เราปั่นไปเลย butter นี่ปั่นง่ายนะครับละเอียดเร็ว ละเอียดเร็วกว่า ผมเทใส่ไป ละเอียดเร็วกว่า ขนมปังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปปั่น นี่ 2 ถุงนะครับ เนี่ยเสร็จแล้ว นี่ครับก็เทไว้ค่อยผสมกัน ก็ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้าผสมกันอีกทีนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปปั่น อาหารหมูนมกันครับเดี๋ยวเรามาปั่นอาหารหมูนมกันนะครับ ก็จะเป็นแบบเครื่องปั่นแบบเครื่องปั่นผลไม้นี่แหละครับ ก็ใช้แบบนี้นะครับ โอ้ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ เดี๋ยวมัน ก็ ตัวนี้นะครับนี่ เลย นี่ครับเสร็จแล้ว ละเอียดยิบนะครับ ก็ใส่อยู่มัน3 อันนะครับอันละขีด อากะเอาประมาณนี้นะครับตวงอันละขีดพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมปั่นอีกอันนึงเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับมาดูขั้นตอนต่อมานะครับนี่นะครับเป็นอาหารหมูอ่อนนะครับ นี่เป็นบัตเตอร์ นี่เป็นขนมปังนะครับที่ปั่นใส่กับชิปแล้วนะครับ มันก็จะผสมง่ายขึ้นนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ยากนะครับสูตรนี้ มีตัวเป็นโดนแน่นอน ผมรับประกัน พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ส่วนต่อมาก็มาใส่นี่เลย รำนะครับรำอ่อน รำอ่อน แกะยาก นี่ครับรำอ่อนใส่ลงไปเลย2 กิโลนะครับ แล้วก็ นี่ครับกากมะพร้าวอบแห้งนะครับ ใส่ลงไปเลย พอคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแค่นั้นเอง กากมะพร้าวอบแห้งนี่ใส่ประมาณ 1-2 กำมือนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาประมาณนี้ครับ เกินไปหน่อยได้นะครับแต่ไม่มากนะครับประมาณอย่าเกิน2 กำมือนะครับ ประมาณนี้ 1-2 กำมือประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ คลุกเคล้าก่อนนะครับเคล้าให้เข้ากันพอประมาณก่อน นี่ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ พอประมาณนะครับ แล้วเราก็ใส่นี่เลยครับกะทิผงนะครับ กะทิผง1 ซองครับใส่ลงไป ใส่ทีละครึ่งก็ได้ครับ กะทิผงมันจะทำให้หอมนะครับหอมมาก เดี๋ยว ก็เป็นโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็ใส่หมดซองหนึ่งพอดีนะครับซองนี้ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ก็นำไปตกได้แล้วครับถ้าใครยังไม่คิดว่ามันผสมกันดีก็เอามาปั่นอีกรอบนึงนะครับปั่นอีกรอบนึง มันจะเข้า กันดีเป็นรำบ่ม เลยนะครับ ไม่ต่างกับ ที่เขาทำขายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปั่นอีกรอบนึงนะครับ นี่ เราก็จะไปปั่นอีกรอบนึง ก็ใส่เครื่องตัวเดิมนี่นะครับเล็กๆปั่นทีละนิด เราไม่ต้องซื้อเครื่องใหญ่ก็ได้เรา ไม่ได้ทำขายนะครับแค่ทำตก แค่นี้ถ้าไปตกหมายคลองนี่ตก2 อาทิตย์ก็ไม่หมดแล้วครับนี่ถ้าบ่อเหมาลงเบ็ดสัก 3-4 คันเนี่ยพอดีนะครับ1 วัน เดี๋ยวเรามาปั่นอีก รอบ แค่นี้เสร็จแล้วพร้อมตกนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ หน้าตานะครับออกมา นี่เลย แล้วก็ใส่ถุงไว้นะครับ นี่ใส่ถุงรัด ไล่อากาศออกนะครับ ดีครับเดี๋ยวผม ปั่นให้หมดก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมก็เสร็จแล้วนะครับพอเรา ปั่นเสร็จเราเอามาปั่นอีกรอบเสร็จก็ใส่ถุงนะครับใส่ถุงแบบนี้นะครับ รัดไว้นะครับบ่มไว้นะครับ บ่มไว้อย่างน้อย3 วันขึ้นไปนะครับ3 วันขึ้นไปนะครับ3 วันขึ้นไปนะครับค่อยเอานำไปตกนะครับไปถึงหมายก็ผสมน้ำที่หมายตกได้เลยนะครับ ความเหนียวนะครับแล้วแต่สภาพหมายนะครับ ถ้าน้ำไม่ไหลก็ไม่ต้องให้มันเหนียวมากนะครับให้ฟุ้งๆปลาจะได้เจอ จะได้เข้าเหยื่อดีนะครับถ้าน้ำไหลก็เหนียวหน่อยหรือว่าปลาเล็กเยอะ ก็ทำให้มันเหนียวเหนียวหน่อยถ้ามันยังเหนียวไม่พอก็เพิ่มขนมปังไม่ได้นะครับเตรียมขนมปังติดหน้างานไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวไปตกให้ดูนะครับ ถ้าพี่ๆนะเอาไปทำใช้แล้วถ้ามันดีไงก็คอมเมนต์มาบอกนะครับหรือว่า เอาไปทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้เลยนะครับเอาไปทำขายก็ได้ลองไปใช้ก่อนถ้ามันดีนะครับไม่มีการหวงไม่มีการเก็บลิขสิทธิ์นะครับ พวกที่แบรนด์ที่เขาทำขายไม่มีใครเขาออกมาบอกนะครับ ก็สูตรนี้ผมคิดขึ้นมาเองทำแล้วใช้ดีจึงบอกต่อครับก็ไม่ต่างกันเลยนะครับกับสูตรที่เขาทำขายตามท้องตลาดที่เป็นเหยื่อสูตรสำเร็จนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวลองทำใช้ดูนะครับดีแล้วก็คอมเมนต์มาบอกนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้าใหม่ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ครับ คลิปนี้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับคลิปนี้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ไหนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับมีแต่การแบ่งปันครับช่องนี้ไม่มีการกักไม่มีการห่วงนะครับทั้งหมายแล้วก็สูตรเหยื่อนะครับ ก็ชุดนี้ได้5โลนะครับก็ลงทุนไปประมาณ180 บาท185 บาทนะครับถ้าซื้ออาหารหมูอ่อนรวมโลหนึ่งแต่อาหารหมูอ่อนกับ กากมะพร้าวอบแห้งเนี่ย เราใส่ไม่เยอะนะครับก็ ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับครั้งต่อไปก็ไม่ถึง180แล้วนะครับก็ประมาณสัก150นี่ก็ได้เหยื่อชุดนี้นะครับ5กิโลนะครับถ้าไปซื้อ ตามท้องตลาดอย่างน้อยๆต้องโดน250นะครับ แล้วก็ได้ภูมิใจด้วยเวลาได้ปลาว่าเหยื่อเราทำเองเวลาเพื่อนถามนะครับเวลาเพื่อนถามเวลาออกหมายนะใช้เหยื่อสูตรไหนของใครอะไรยังไงก็ได้ตอบได้นะครับว่าทำเองนะครับมันก็ภาคภูมิใจนะเวลาเหยื่อเราทำเองเราได้ปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ครับ5กิโล ก็ขอให้ทุกท่านนะครับถ้าออกหมาย ตกปลาก็ให้ได้กันเยอะๆมันหมานกันทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมจนถึงณขณะนี้ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับเดี๋ยวขอรับชมว่าจะไปตกปลาที่ไหนหรือว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนี่ค่ะทักทายพูดคุยกันหรือว่าเจอหน้าใหม่ก็ทักทายกันได้ครับผมสุดท้ายนี้ก็เอาคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่สละเวลาเข้ามารับชมโอเคครับ นี่เลย แล้ว